ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร เสียงยังวีอยู่ป่ะ
ก็ยังมีอยู่
น้อยลงป่ะ
น้อยลงครับ
น้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมแต่ไม่คุยให้เราได้ยินเลยใช่ไหม
ครับผม ก็เมื่อกี้ก็ยังคุยอยู่
คุยว่าไงเมื่อกี้
ก็พูดอะไรเยอะครับ
เยอะ
หลายสิ่งหลายอย่าง
แล้วกลับเป็นเรื่องเป็นราวได้ป่ะ
เป็นเรื่องเป็นราว ไม่รู้เรื่อง
เป็นเนื้อความอะไรได้ป่ะ
ก็ เป็นเนื้อความอยู่ครับ
ว่า
ว่ารีบทำบุญจะได้ไอ้นี่
อ๋อเหรอบอกให้รีบๆทำบุญเหรอ
ครับจะได้เจออะไรนี้
จะได้เจอดีๆเลยอ่ะ สาธุแสดงว่าเขาก็รักเธออยู่ อันนี้ไปทำอะไร
ก็แล้วแต่หลวงพ่อจะนี่
เอาไปแจกเหรอ เอาไปจำแจกจำทีละยี่สิบบาท อ่าโอเคอนุโมทนาด้วยอันนี้แบบว่า ขอให้เธอและวิญญาณเด็กน้อยวิญญาณเทพเทวดาวิญญาณที่เกาะเกี่ยวทั้งหมดทั้งสิ้น มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศล ขอให้เจริญรุ่งเรืองพ้นทุกข์ได้บรรลุธรรมอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ให้มีสติมีปัญญามีแต่สิ่งที่ดีบังเกิดขึ้นในร่างกายจิตใจด้วยเถิดเรียบร้อย <laughs> นี่ละ